มีความคืบหน้าเหตุเพลิงไหม้ธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่นะครับวันนี้วิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยก็เดินทางเข้าไปในจุดเกิดเหตุนะครับเพื่อตรวจสอบโครงสร้างอาคารคาดว่าจะทราบผลในสัปดาห์หน้าครับ นายสุชัชวีร์ สุวรรณสวัสดิ์นายกสมาคมวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยพร้อมด้วยทีมงานวิศวกรครับเข้าไปสำรวจพื้นที่ชั้น 9 ถึงชั้น 11 นะครับโซน A ของธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่ หลังจากเกิดเหตุเพลิงไหม้เมื่อวันที่ 7 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา จากการตรวจสอบคาดว่าจะสามารถสรุปผลได้ภายใน 1 สัปดาห์นะครับซึ่งหากความเสียหายไม่มากก็เชื่อว่าจะใช้เวลาปรับปรุงซ่อมแซมประมาณ 1 เดือนเป็นไปตามข้อกำหนดของกรุงเทพมหานคร ที่ให้ดำเนินการแก้ไขซ่อมแซมภายใน 30 วัน แต่หากมีความเสียหายมากธนาคารต้องปิดปรับปรุงเป็นจุดๆไปนะครับ